ลิฟต์กรรไกรตัวนี้นะคะจะเป็นแบบวางพื้นนะคะบริษัทสปีดยางยนต์นะคะเลือกเป็นแบบวางพื้นตัวนี้จะรุ่น L X J สามจุดห้า T CB นะคะตัวนี้จะเป็นประเภทไม่ฝังพื้นค่ะคุณลูกค้ายกน้ำหนักได้ สามจุดห้า ตันนะคะความยาวของสะพานจะอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะความกว้างของสะพานอยู่ที่ หกสิบห้าเซนติเมตรความหนาของสะพานอยู่ที่ สิบจุดห้าเซนติเมตรนะคะยกสูงสุดได้ถึงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรค่ะความสูงต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดห้าเซนติเมตรนะคะแรงดันไฟฟ้านะคะ รองรับทั้งสองระบบเลยก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็สามร้อยแปดสิบโวลต์เป็น option นะคะ ลูกค้าของเรารับเป็นไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะคะกำลังมอเตอร์นะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์แรงดันพัดลมอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด เอ็ม พี เอ น้ำหนักของตัวลิฟต์นะคะประมาณแปดร้อยกิโลกรัมค่ะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นแบบวางพื้นเราสินค้าของเรานะคะจะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันคือสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีแดงคุณลูกค้าสปีดยางยนต์ของเรารับเป็นสีน้ำเงินนะคะส่วนใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปที่ตู้ control กันเลยนะคะพี่ช่าง
ได้ครับ ลิฟต์ตัวนี้ครับก็จะเป็นแบบวางพื้นนะครับตัวนี้มีหน้าที่อะไรก็คือ service ช่วงล่างทั่วไปนะครับก็ทำเป็นช่วงล่างถ่ายน้ำมันเครื่องได้หมดเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างยกสูงนะครับตัวนี้จะมีสะพานทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็คือยกจากใต้ท้องรถขึ้นไปนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยจะมีสะพานทางขึ้นนะครับก็จะเป็นทาง
ค่ะ
take off เนี่ยครับก็จะมีทั้งหมดสี่อัน
ค่ะ
ด้านหลังสองนะครับด้านหน้าสองก็คือว่าขับผ่านเข้าไปได้เลยแล้วก็ค่อมค่อมตัวลิฟต์แล้วก็ยกได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวสะพานเองเนี่ยเขาจะตั้งได้นะครับ ในกรณีเราเจอรถยุโรปนะครับจุดยกเขาจะมีความยาวที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเราสามารถยกขึ้นมาครับแล้วก็ค้ำกับตัวลิฟต์ได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะยกให้ดูแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้ยกได้สูงสุดหนึ่งจุดแปดเมตรนะครับก็การใช้งานนะครับก็ ก็สามารถกดขึ้นไปได้เลยครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับการทำงานของเขาก็คือขึ้นนะครับก็ขึ้นอย่างเดียวขึ้นตามที่เราต้องการเลยแบบนี้ฮะ
อืมอันนี้คือกดขึ้นนะคะ
แบบนี้เลย ใช่ครับขึ้นอย่างเดียวตามที่เราต้องการเลยนะครับ แบบนี้ฮะจากนั้นเราจะทำงานแล้วเรากดปุ่มนั่งล็อกครับเขาจะมีล็อกให้อยู่
นั่งล็อกตัวนี้นะคะ
ใช่เนี่ยฮะเขาจะลงมานั่งล็อกเนี่ยกดยังไงก็ไม่ไปละ
โอเค
อ่าทีนี้เราก็ทำงานได้ครับเวลาเราจะจะลงเราก็กดปุ่มดาวนะครับเราทำงานเสร็จแล้ว
อันนี้ปุ่มดาวนะคะ
ใช่เนี่ยฮะตัวลิฟต์เขาจะเชิดขึ้นไปอยู่ประมาณสองวินาทีนะครับ เนี่ยแล้วจากนั้นเขาก็จะลงเองจนสุดครับ ก็กดค้างไว้นะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ก็ตัวสะพานนี้นะที่ผมเกริ่นไว้นะครับก็คือสามารถยืดได้ในกรณีเจอรถยุโรปนะครับแบบนี้นะครับ ตัวขาค้ำนะครับเขาจะเขาจะมีร่องของเขาอยู่นะครับเนี่ยร่องบาล็อกนะฮะ
ค่ะ
เราเอาขาตัวนี้ไปแตะตรงล็อกครับแบบนี้
นี่นะคะ
มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เห็นอยู่ค่ะพี่
เนี่ยครับ แต่แล้วตัวทางขึ้นเองเขาจะมีแนวแนวระนาบกับตัวตัวลิฟต์เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เอาง่ายว่าเพิ่มความยาวของจุดยกนะครับเพราะว่ารถยุโรปเขาจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ
เพิ่ม ค่ะ ก็คือตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นแบบวางพื้นนะคะ นี่นะ
พื้นที่ไม่ค่อยสะดวกนะครับลูกค้ายังยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ค่ะ <coughs> ลูกค้า สปีดยางยนต์นะคะ ถ้าลูกค้าเราซ่อมเสร็จแล้ว ลูกค้าที่ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ
ใช้บริการได้
ก็เข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ
เนี่ย ความสูงครับก็เดินใต้ท้องรถได้เลยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร
นี่นะคะ
สูงนะดูขากรรไกรเขาเป็นขากรรไกรแบบคู่นะครับเนี่ยฮะจะมีอยู่สองชั้นกันข้างบนนะครับตัวเหล็กเองเขาจะเป็นเหล็ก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 ชิ้นเดียวนะครับก็คือเหล็กตันเนาะ
ค่ะ
แบบนี้เลยแบบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กระบอกนะครับกระบอก Hydraulic เขาจะมีอยู่ข้างละสองตัวนะครับก็คือว่ามีสี่อันนั่นเองนะครับ
ค่ะ
นี่เขาจะเป็นคู่มาเลยนะครับ รับน้ำหนักได้เต็มเต็มแน่นอนครับตัวนี้
ค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ
ได้
ปุ่มที่เอ่อปุ่มใช้งานที่ตู้ control ก็ บอกไว้แบบชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
ใช่ชัดเจนเลยครับตามรูปเลยครับ up นะครับ up ก็คือขึ้นนะครับเนี่ยลูกศรเขาก็มีอะไรให้หมดหมดเลยนะครับก็ขึ้นตามที่เราต้องการนะครับจะทำงานแล้วเราก็กดนั่งล็อกนะครับจากนั้นเราทำงานเสร็จแล้วเราจะลงเราก็กดปุ่ม
ค่ะ
down ปุ่มเดียวนะครับแค่นั้นเลยนะครับ
ค่ะ
Emergency ก็เป็น กดแล้วก็ในกรณีฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นกรณีที่ว่าเรายกขึ้นไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปุ๊บเนี่ยมันไม่ตัดใช่ไหมครับมันไม่ตัดมันค้างตลอดเวลาเราสามารถกดปุ่มหยุดได้ครับตัวนี้
stop นะคะ
อ่าหมุนด้านขวาก็จะอยู่การทำงานแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวลิฟต์เองเรามี limit switch ครับจะเป็น safety นะครับตัวนี้ อยู่ด้านในนี่ครับ เวลาเขายกจนสุดของเขาแล้วเนี่ยเขาจะตัดของเขาเองนะฮะผมจะกดให้ดู
ค่ะ
อ่าเนี่ยเขาจะตัดของเขาเอง
อืม อันนี้คือตัดของเขาเองนะคะ
ใช่ครับ
โอเค นะคะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็ใช้งาน
ประมาณนี้นะคะแล้วก็มีลูกยางให้ใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับ
ลูกยางให้
อ๋อตัวนี้ฮะ
โอเค
จะเป็นชนิดบางนะครับให้ทั้งหมดสี่อันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นชนิดที่ว่าเอาไว้ยกรถประเภทรถเก๋งนะครับ
ค่ะ
อ่ารถเก๋งที่ว่าเตี้ยนิดนึงนะครับก็จะใช้ตัวบางนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าจะใช้ตัวหนาเนี่ยเราก็มีจำหน่ายนะครับ